ครับก็ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับครูก็จะมาพูดถึงการปฏิวัตินะครับหรือการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า นะครับก็ขอขอบคุณเพจนะครับภาพความรู้ต่างๆนะครับที่ได้เอามาแสดงให้นักเรียนดูก็คือขอบคุณเพจนะครับสรุปสังคมด้วยภาพบายพี่นุก และพี่นิกนะครับขอขอบคุณครับ ครับนักเรียนครับวันนี้นะครับครูก็จะมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า นะครับ อ้าวนะครับนักเรียน บ้านเมืองเรานี่ครับมีรัฐประหารเลยครับมาทั้งหมดนะครับนักเรียน รู้ไหมกี่ครั้ง สิบสาม ครั้งนะครับสิบสาม ครั้งของประเทศไทยมันเกิดจากใครบ้าง คนแรกก็ครับก็คือหนึ่งพระยาพหลพยุหเสนานะครับ พระยาพหลพลพยุหเสนานะครับคนแรก นี่ครับคนแรกคนแรก ที่สองนะครับจอมพลผินนะครับ ชุนหวันนะครับ สองครั้งรัฐประหารรัฐประหารก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ใช่การปก เขาเรียกว่าเช่นเป็นการเปลี่ยนยึดอำนาจของรัฐบาลแต่ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงการปกครองถ้าการปฏิวัตินักเรียนก็คือการรื้อระบอบใหม่เลยการปฏิวัติก็คือการเช่นเช่นนะครับการเปลี่ยนแปลงจากระบอบ กษัตริย์ นะครับมาเป็นระบอบประชาธิปไตย ก็เหมือนรัชกาลที่เจ็ดนะครับช่วงที่ปฏิวัติ ก็คือเปลี่ยนแปลงจากการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นระบอบการปกครองประชาธิปไตยนะครับ คนที่สามนะครับที่เกิดการปฏิรัฐประหารก็คือจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับอยู่อันนี้คนนี้ก็อยู่นานนะครับ จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับ จอมพลถนอมกิติขจรพระยามโนปกรณ์นิติธาดาก็คือเป็นอันนี้ ท่านเป็นนายกคนแรกนะครับ พลเรือเอกสงัดชลออยู่นะครับพลเอกสุนทรคงสมพงษ์พ่อของบิ๊กแดงนะครับ พลเอกสนธิบุญยยักษ์บุญยรัตน์กลินแล้วก็ลุงเหล่า <laughs> พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ นักเรียนครับมาโฟกัสที่การเปลี่ยนแปลงการปกครองใน สองสี่เจ็ดห้า ก่อน ระบบสมบูรณาญาละนายาสิทธิราชมาเป็นระบอบประชาธิปไตยเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองไทยนะครับใน สองสี่เจ็ดห้า ในยุคสมัยของรเจ็ดโดยการเปลี่ยนแปลงนะครับจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นระบอบประชาธิปไตย คณะราษฎรคือผู้ทำอะไร ผู้ทำการปฏิวัติ กลุ่มคณะผู้ก่อการปฏิวัติเรียกว่าคณะราษฎรซึ่งทำการปฏิวัติใน ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า นะครับที่ผ่านมาแล้ว ความเป็นมาของคณะราษฎรนะเรียนเรามาพูดถึงคณะราษฎรนะครับรุ่นแรกมีด้วยกันเจ็ดคน โดยมีนายแหนบพหลโยธิน หลวงประดิษฐ์มนุนธรรม นะครับปีดือปีดีพนมยงค์นะครับประยูนนะครับไม่ใช่บอกประยูนนะครับร้อยโทนะครับประยูนพระมรพระมรมนตรี นายตัวละพานุกรม ร้อยโทแปลกคีตะสังขะ นะครับร้อยตำรวจนะครับ เรือตรีนะครับทัศนีมิตรภักดีหลวงศิริราชไมตรีนะครับซึ่งคณะผู้ก่อการปฏิวัตินี้เรียกว่าคณะราษฎรมีสมาชิกในการก่อตั้งนะครับกลุ่มแรกเจ็ดคนนะครับ ซึ่งนะครับคณะบุคคลที่ไปศึกษาที่ยุโรปได้วางแผนประชุมกันครั้งแรกเมื่อ สองสี่เก้าหก ที่กรุงปารีสปารีสนะครับประเทศฝรั่งเศส ผู้นำคณะราษฎรนะครับมีนะครับหัวหน้าฝ่ายทหารบกนะครับหัวหน้าฝ่ายทหารเรือหัวหน้า หัวหน้าฝ่าย พลเรือพลเรือนนะครับ พันเอกนะครับพระยาพหลพลพยุหเสนานะครับ นาวาตรีหลวงศิลป์สงครามชัยแล้วก็หลวงประดิษฐ์มนุนธรรมหรือปรีดีพนมยงค์นะครับต่อมามีสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็นร้อยหนึ่งร้อยสองคนนะครับโดยมีคณะบุคคลสำคัญระดับ หัวหน้าทั้งสามฝ่ายดังรูปนะครับ ครับสาเหตุนะครับที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือความเสื่อมของระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับเป็นล้าสมัยซึ่งไม่สามารถแก้ปัญหาได้ประชาชนไม่พอใจ เพราะว่าเป็นการปกครองที่ล้าสมัยนะครับไม่สามารถแก้ปัญหาของชาติได้อีกทั้งระบบเป็นเอื้อประโยชน์แก่พระ เอื้อประโยชน์แก่เชื้อพระวงศ์นะครับและขุนนางระดับสูงประชาชนจึงไม่พอใจ ครับเลยเกิดเปลี่ยนเลยเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับ นะครับคือเป็นสาเหตุของการ จึงนำมานะครับสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงการปกครองสองสี่เจ็ดห้านะครับ อุดมการณ์ของของประชาธิปไตยในโลกตะวันตกนะครับกลุ่มนักเรียนไทยข้าราชการที่ไปศึกษาที่ยุโรปเขามีความตื่นตัวนะครับจึงได้รับแนวคิดประชาธิปไตยจึงนำแนวคิดประชาธิปไตยมาเผยแพร่ในประเทศไทยนะครับ อิทธิพลของสื่อมวลชนนะครับ ในตอนนั้นนะครับให้เสรีภาพแก่หนังสืออย่างเต็มที่ไม่ปิดกั้นนะครับจึงโจมตีรัฐบาล ก่อนการปฏิวัตินะครับในสองสี่เจ็ดห้าหนังสือพิมพ์ไทยหลายฉบับบทความเชิงวิจารณ์ตำหนิชี้ข้อบกพร่องในการบริหารการปกครองของรัฐอยู่เสมอ และยังเขียนยกย่องการปกครองในระบอบประชาธิปไตยมันเกิดการเติบโตนะครับนักเรียน แล้วก็เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำที่อย่างรุนแรงเศรษฐกิจตกต่ำในช่วงรเจ็ดนะครับเนี่ยมันเป็นช่วงสงครามโลกนะครับ เนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกนะครับตั้งแต่ปลายรัชสมัยของรหกนะครับรุนแรงมากถึงรเจ็ดนะครับช่วงสองสี่เจ็ดสองถึงสองสี่เจ็ดสี่ราษฎรเดือดร้อนไปทั่วนะครับรัฐบาลดำเนินการแก้ไขทุกวิถีทางแต่ไม่สำเร็จจึงกลายเป็นเหตุชนวนนะครับอันชอบธรรมของคณะราษฎรที่จะทำการปฏิวัติล้มล้างการปกครองระบอบเก่า อ่านะครับมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงการปกครองการเมืองต่างๆในเอเชีย เช่นจีนนะครับญี่ปุ่น เกิดกระแสการเปลี่ยนแปลง การปกครองของประเทศในเอเชีย เช่น ญี่ปุ่น จีน และตุรกีนะครับ จากนั้นนะครับจึงประกาศยึดอำนาจของคณะราษฎรนะครับ เช้าตรู่วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับ สองสี่เจ็ดห้า นะครับ เป็นแผนการของพระยาทรงสุรเดชนะครับ ชุมนุมกันที่พระบรม รูปทรงม้า คณะราษฎรนะครับจะประกอบไปด้วยทหารบกทหารเรือและก็พลเรือน ได้ทำการยึดอำนาจและร่วมตัวกันชุมนุมที่บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้า พระยาพหลพลพยุหเสนาครับได้อ่านประกาศ โดยมีพันเอกพระยาพยุห พหลพลพยุหเสนาเป็นผู้อ่านประกาศยึดอำนาจการปกครองจากพระมหากษัตริย์นะครับ เป็นการปฏิวัติที่ไม่เสียเลือดเสียเนื้อ เพราะว่ายึดกรมไปรษณีย์คณะราษฎรปฏิบัติการอย่างรวดเร็ว โดยยึดกรมไปรษณีย์เพื่อตัดการสื่อสาร จับพระบรมวงศานุวงศ์ขุนนางชั้นผู้ใหญ่เป็นตัวประกันนะครับ เป็นการปฏิวัติที่ไม่เสียเลือดเสียเนื้อนะครับ เพราะว่ารัชกาลที่เจ็ดนะครับ เรายอมปฏิบัติตามเพื่อความสงบของบ้านเมือง ซึ่งรอเจ็ดนะครับทรงประทับอยู่ที่วังไกลกังวลนะครับหัวหิน เมื่อทรงได้รับหนังสือของคณะราษฎร ทรงตัดสินใจพระทัยยินยอม ปฏิบัติตามข้อเรียกร้องของคณะราษฎร เพื่อความสงบชอบธรรมของบ้านเมือง และไม่เกิดการต่อสู้เสียเลือดเสียเนื้อครับ หลักหกประการของคณะราษฎรก็คือ หลักเอกราช เศรษฐกิจ การศึกษา ความปลอดภัย เสรีภาพ และก็เสมอภาค คือหลักอุดมการณ์ในการเปลี่ยนแปลงการปกครองและแนวทางในการบริหารประเทศด้วยครับ การเปลี่ยนแปลงการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับ ภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับ เกิดรัฐธรรมนูญชั่วคราว ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ ภายใต้โดยกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญนะครับ ถือเป็นฉบับแรกของไทยนะครับ สองสี่เจ็ดห้า นะครับ รัฐสภานะครับ เปิดประชุมรัฐสภาครั้งแรก ยี่สิบแปด มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า นะครับ พระราชบัญญัติธรรมนูญนะครับการปกครองสยามชั่วคราว สองสี่เจ็ดห้า ก็เกิดการจัดตั้งการปกครองนะครับ โดยมี สาม ฝ่ายหรือ check balance นะครับ มีฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ ฝ่ายนิติบัญญัติก็คือ สส สว ประมาณนี้ครับ ถ้าเทียบกับปัจจุบัน ฝ่ายบริหารก็มีคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีนะครับ ไม่เกิน สามสิบห้า คนนะครับ ฝ่ายตุลาการนะครับ ศาลครับ นายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศไทยประวัติย่อนะครับ จบการศึกษาจากอังกฤษนะครับ รับราชการเป็นตุลาการมือศาสตร์ ไม่มีเคยมีเรื่องดังพอยชีวิตในการรับราชการนะครับ ได้รับจากคณะราษฎร เลือกจากคณะราษฎรโดยนายปรีดีพนมยงค์นะครับให้ดำรงตำแหน่งเพราะว่าจะให้ท่านนะครับ เป็นผู้เป็นกลางนะครับในความเข้าใจระหว่างนะครับกลุ่มนิยมการปกครองแบบเก่าหรือสมบูรณาญาสิทธิราชย์และกลุ่มการเปลี่ยนแปลงกลุ่มผู้เปลี่ยนแปลงการปกครองหรือคณะราษฎรนะครับโดยมีพระยามโนปกรณ์นิติธาดานะครับทำหน้าที่เป็นประธานคณะกรรมการราษฎรหรือนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารคนแรกในระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยเรานะครับ ก็ประธานรัฐสภาคนแรกนะครับก็คือพระยาธรรมศักดิ์มนตรีนะครับ หรือสนั่นเทพหัสดินณอยุธยานะครับ ตำแหน่งประธานรัฐสภานะครับเป็นตำแหน่งประมุขของอำนาจฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ รัฐธรรมนูญนะครับฉบับถาวรสิบธันวานะครับหรือเป็นวันวันที่สิบธันวานะครับก็เป็นวันรัฐธรรมนูญนะครับสองสี่เจ็ดห้า สภาผู้แทนราษฎรได้ร่าง รัฐธรรมนูญฉบับถาวรขึ้นทูลเกล้านะครับให้รัชกาลที่เจ็ดทรงพระปรมาภิไธยเมื่อวันที่สิบมิถุนายนธันวานะครับสองสี่ห้าเรียกว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามพุทธศักราชสองสี่เจ็ดห้าครับ ครับเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับมันก็เกิดความขัดแย้งทางการเมืองนะครับภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ครับก็เกิดสมุดปกเหลืองนะครับของนายปรีดีพนมยงค์นะครับ มีแนวคิดขัดแย้งนะครับ เกิดจากแนวคิดสมุดปกเหลืองซึ่งเป็นข้อโครงเศรษฐกิจนะครับที่ได้รับคัดค้านจากพระยามโนปกรณ์นิติธาดาเพราะเห็นว่าเป็นหลักการของสังคมนิยมซึ่งสอดคล้องกับพระราชวินิจฉัยของรเจ็ดสมุดปกขาว ก็วันที่หนึ่งนะครับเมษายนสองสี่เจ็ดหกประกาศยุบสภาส่งผลให้นายปรีดีพนมยงค์นะครับต้องเดินทางออกนอกประเทศ พระยามโนปกรณ์นิติธาดายุบสภาและออกพระราชบัญญัติการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์ส่งผลให้นายปรีดีพนมยงค์ครับต้องเดินทางออกไปประเทศไทยที่ นอกประเทศไทยไปที่ฝรั่งเศส รัฐประหารของนายทหารนะครับ พระยาพหลพลพยุหเสนา รัฐประหารนะครับพระยามโนปกรณ์นิติธาดา มันก็กลับจากฝรั่งเศสนะครับ เมื่อรัฐบาลกับคณะราษฎรขัดแย้งครับขั้นที่ยากประนีประนอมในที่สุดพระยาพระ พระยาพหลพลพยุหเสนานะครับผู้นำคณะราษฎรได้ทำการปฏิ ทำการรัฐประหารยึดอำนาจจากพระนพระยามโนปกรณ์นิติธาดานะครับและขึ้นดำรงตำแหน่งนะนายกรัฐมนตรี พร้อมกับเรียกตัวนายปรีดีพนมยงค์นะครับกลับจากฝรั่งเศส สิบตุลาคมนะครับสองสี่เจ็ดหก ก็เกิดนะครับ พระองค์เจ้าบวรเดชนะครับ แต่ถูกปราบปรามโดยนะครับ พันตรีหลวงพิบูลสงครามนะครับแปลกพิบูลสงคราม ได้เกิดกบฏบวรเดชผู้นำคือพระเจ้า พระองค์เจ้าบวรเดชจุดประสงค์เพื่อถวาย อำนาจคืนรัชกาลที่เจ็ดมีการปะทะกันที่ดอนเมืองและบางเขนสุดท้ายกลุ่มกบฏถูกปราบปรามโดยการนำของพันตรีหลวงพิบูลสงครามนะครับ รัชกาลที่เจ็ดนะครับ ได้สละราชสมบัติเมื่อวันที่สองมีนาคมสองสี่เจ็ดเจ็ดนะครับ รัชกาลที่เจ็ดนะครับเสด็จนะครับไปรักษาพระเนตรที่อังกฤษนะครับระหว่างนั้นทรงเห็นว่ารัฐบาลคณะราษฎรไม่ได้การปกครองบ้านเมืองโดยคำนึงถึงนะครับ ความสุขและผลประโยชน์ที่แท้จริงของประชาชนจึงประกาศสละราชสมบัติครับ จบแล้วนะครับในเรื่องการเมืองการปกครองนักเรียนท่านใดที่ไม่เข้าใจนะครับก็สอบถามทาง inbox ครูได้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอคำกล่าวคำว่าสวัสดีครับ